กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ย เล่าเรื่อง อเมริกามีประชาธิปไตย แต่ทำไมติดโควิดกันไปทั่ว อิสรภาพมากไปใจหมองมัว ตัวของตัวอวดดีเลิศประเสริฐจริง ประเทศจีนอิสระมีไม่มาก ความลำบากลดน้อยเป็นอย่างยิ่ง ติดโควิดน้อยนิดเกือบหยุดนิ่ง ทุกทุกสิ่งคิดเลือกเอาว่าใครดี